บอกลากล้องใหญ่ไปเลยเมื่อคุณมี iPhone 13 ไปดูกัน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nabe Snap นะจ๊ะ วันนี้ครับผมมาชวนคุยเกี่ยวกับ iPhone 13 นะครับ บอกลากล้องใหญ่ไปเลยเมื่อคุณมี iPhone 13 นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นนะครับ อันนี้ต้องบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทำ Content นะครับ แน่นอนเลยครับว่าการจะถ่ายคลิปให้สวยเนี่ยมันก็ต้องมีอุปกรณ์กันสักนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะใช้กล้องโปรบวกกับเลนส์ fix เพื่อให้ฉากหลังมันละลายสวยๆถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ผมบอกเลยว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำ Content มากๆนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ขี้เกียจเหมือนผมนะครับ ก็คือผมขี้เกียจเซตอุปกรณ์นะครับ คือถ้าเราใช้กล้องใช่ไหม ก็ต้องเอากล้องมานะครับ กว่าจะใส่เลนส์ใส่แบตใส่เมมนะครับ กว่าจะตั้งขาตั้งกล้อง กว่าจะเซตจบ กว่าจะได้ถ่ายเนี่ยก็กินเวลาไปเยอะนะครับ แต่ว่าเจ้า iPhone 13 ครับ สามารถทำได้ดีเลยทีเดียว อ่ะ วันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมนะครับ ก่อนจะเล่าให้ฟังนะครับ ขอบอกก่อนว่าวิดีโอที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ นี่คือวิดีโอจากกล้อง iPhone 13 ครับ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่ากล้อง iPhone 13 เนี่ยได้เรื่องเลยนะครับ อ่ะ ไอวิดีโอที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ย มันเป็นโหมด Cinematic ของ iPhone 13 เขานะครับ ซึ่งเขาจะยัดมาใน iPhone 13 ทุกรุ่นเลยนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับ โดยไอโหมด Cinematic เนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นโหมดที่เราถ่ายภาพยนตร์นั่นเองครับ เหมือนในวิดีโอที่ Apple เขาโปรโมทเลยนะ คือมันสามารถมี เอ ไอ เนี่ยทำระยะชัดลึกให้เราได้นะครับ เพราะงั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยวิดีโอจะสวยหรือไม่สวยนะครับ เพราะมันสามารถเบลอให้สวยๆเนียนๆได้แบบนี้นะครับ ที่สำคัญครับ ถ้าเพื่อนๆแบบว่ารีวิวข้าวของสินค้าหรืออะไรแบบนี้นะครับ อาทิเช่นนี่ฮะ อ่า นี่คือความดีของมันนั่นเองครับ มันสามารถที่จะเบลอเข้าเบลอออกให้เพื่อนๆได้แบบโอเคเลย แล้วที่สำคัญถามว่ามันเนียนพอสำหรับการใช้งานถ่าย Content หรือเปล่านะครับ คือถ้าเราไม่ได้คิดมากหรือว่าแบบต้อง fix ว่ามันต้องแบบโอ้โหเบลอเป๊ะๆๆขนาดนี้นะครับ ถือว่า เอ ไอ เขาทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ส่วนถ้าใครแบบถ่ายคนเดียวเหมือนผมอย่างเงี้ยอาจจะลำบากนิดนึงเพราะผมต้องทำการแบบว่าไปกดถ่ายไว้ก่อนแล้วก็เดินมานั่งใช่ไหม แต่ถ้าใครแบบว่าใช้กล้องหน้าล่ะได้ไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่าพอฟลิปไปกล้องหน้าแล้วโหมด Cinematic จะใช้ได้ไหมแล้วเป็นยังไง ดูกันครับ เอาละครับผมและนี่คือกล้องหน้านะครับ เป็นไงครับใช้ได้ไหม อันนี้คือกล้องหน้าในโหมด Cinematic นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครแบบไม่มีใครคอยยืนถ่ายให้หรือว่าขี้เกียจที่จะทำการเซตก่อนแล้วค่อยเดินมานั่งถ่ายแบบผมเนี่ย ก็ต้องบอกว่ากล้องหน้านี่ก็ตอบโจทย์ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะทำการ tap โฟกัสเองก็ได้นะครับ เห็นไหมต้นไม้ชัดแล้ว แล้วถ้าผมต้องการให้หน้ากลับมาชัดเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ เอามือเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้ปุ๊บดึงออกอ่าเห็นไหมครับก็จะทำการโฟกัสให้ใหม่นะครับ แล้วก็ชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะ เห็นไหมว่า Cinematic บน iPhone 13 เนี่ยถือว่าเราสามารถใช้ทำงานทำเงินได้เลยนะครับ การโฟกัสเนี่ยก็ถือว่าไวใช้ได้เลยนะครับ ผมว่าไม่แพ้กล้องใหญ่นะ อาจจะแพ้แหละ แต่ว่าคือแพ้ไม่เยอะครับ ดูสิครับ เห็นไหมมันใช้เวลาในการโฟกัสเนี่ยนิดเดียวเองนะครับ ไม่เยอะเลยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะงั้นต้องบอกเลยนะครับว่าโหมด Cinematic บน iPhone 13 เนี่ยผมว่าโอเคเลย ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาโทรศัพท์ที่เอาไว้ทำ Content อยากถ่ายสวยๆแบบว่าเบลอฉากหลังได้เนี่ย ลองดู iPhone 13 นะ ถือว่าตอบโจทย์เลย คลิปนี้ผมไปก่อนครับ เจอกันสั้นๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ